บอกให้ฮักงะฮักงามมันลิ้นไม้อ่อนมาให้ฟังมากินก่อน
<coughs>
การมันลิ้นไม้อ่อน
เอามากินแกงหน่อไม้อยู่นาเนาะทุกคนมื้อนี้ก่อนสิเปิดร้านแต่ก็ต้องกินข้าวก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ
ไม่ก้ออยู่ละก้อลงมาเลยฮะ
สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีตอนบ่ายจ้าเสนอเมนูแกงหน่อไม้อีกแล้วฝีมือแม่สวรรค์เองค่ะ
สบายดีพี่น้อง แกงน้ำไม้ตอนบ่ายเลยนี่
นี่เจ้า แกงขุ่นๆใส่ผักขะแยงหน่อยหอมๆแซ่บจ้ะ <coughs> ช่วงนี้มันฝนตกเนาะแบบว่าเริ่ม ใกล้เป็นยามนาแล้วกำลังสิเข้าฤดูฝนซี้นะทุกคนฝนมันก็สิตกเรื่อยๆแล้วมันก็เฮ็ดให้หน่อไม้ป่งไวเนาะ ก็คือหน่อไม้ช่วงนี้ก็สิออกหลายแหน่ก็สิเห็นกินแต่แกงหน่อไม้
จะนอนน้อยสังไพ่อีกแล้ว
แต่ว่า อันเห็นแกงแกงซุมื้อนี้นะบ่ได้ซื้อดอกเนาะหาเอาในเกาะนี่แหละจ้า
เริ่มออกหลายพอแห้ง
เริ่มออกแล้ว พอมันซุ่มแล้วมันก็ออก
บ่เป็นย่างเบิดเลยบ่อยู่บ้านอ้อมเกาะนะ
กำลัง
เห็ดขะย่าง
อยู่เรือนสวรรค์ก็มีเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเขาเมือแกงอยู่บ้านเนาะ หักแล้วก็แกงอยู่บ้านเลยกินกับแม่ลูกอ่อน นี่ ผักขะแยงเราก็บ่ได้ซื้อดอกเก็บในไร่นานี่แหละเนาะ
มันใหญ่นะเฮ้ย
นี่ เพราะว่าในไร่นาเนาะมันมีน้ำเนาะในลุ่มหนองหั้นน่ะทุกคน น้ำที่มันล้นออกแต่หนองแล้วก็พอดีฝนตกมาอีกมันก็เลยเฮ็ดให้ผักขะแยงน่ะเกิดเนาะ ก็เลยได้กินก่อนบ้านก่อนเมืองอีแม่เก็บเมือขาย เทื่อหนึ่งหลังจากนั้นชาวบ้านก็แห่มาเก็บเอาฟรีๆ
เขามาเก็บเลยบดขายบัดนี้
ก็เลยบ่ได้ขายเพราะเขาหูเด้ เขาก็ถามกันมาว่าเอออยู่ไสมีผักขะแยงนั่นนี่
มันห่วงบ่ได้ดอกแนวกิน
<coughs> แล้วบัดนี้มันผัดอยู่ไร่นาเฮาเด้อีแม่ก็ได้ขายแต่เทื่อทำอิฐหั้นแหละ ก็เลยแล้วเลย เมนูเฮาก็สิมีแกงหน่อไม้เนาะ มีขัวดักแด้กับปิ้งอึ่ง
อันนี้บ่ทันมาได้อนี่เนาะ
ย่างเลยค่ะ
พอบ่ได้
ใส่อีกบ่
อืม
มันมีน้ำอยู่สะ
พอดีรวย มันใส่ก็มาใส่อีก
ตึม <coughs> นี่ปิดท้ายด้วยผักขะแยงจ้า ซ้ำนี่นะพอดีหอมพี่น้องกำลังหอมเลยเนาะถ้ามันต้นใหญ่ซ้ำหนึ่งก็กลิ่นมันก็สิต่างไปอีก หอมแบบหนึ่งแต่ว่าอันนี้หอมเป็นตะกิน
ดีแซ่บเฮ็ดรวยอยู่โอ้ยแกะหน่อไม้ใหม่
มาเด้อจ้าแกงหน่อไม้ฝีมือแม่รุ่นนะทุกคน แซ่บแท้แน่นอน
หน่อไม้เป็นหน่อไม้อ่อน บ่ได้คือตอนแดดเด้อตอนแดดมันแข็ง
อืม อ่อนอวยรวยอยู่เนาะนะ
ปรุงเลยได้อบัดนี้
จ้า
นี่ทุกคน
ประกันภัยชีวิต
กันไฟเนี่ย
แกงหน่อไม้
ประกันภัยชีวิต
แกงหน่อไม้รวมมิตร มามาพี่น้องกินตอนเที่ยง
อันแค่กันมาเสร็จเสียง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ว่าพื้นกินไว้ก็โม่ค่ะสบายดีพี่น้อง
เอาก็เดี๋ยวเจ้านอนรับเลย
โอ้ยกระเดียวสิเจ้ากินเลี้ยวเลยเติงแต่หยัง
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาอีกผ้าขาวนั้นบ่มีกดทำไหม
เลย
ก็จะกินข้าวหุ้งก็จะได้กินข้าวเหนียว
กินกับเขาวอ่ะหุงพี่น้อง
ได้เสียว เดี๋ยวไว้
ตักแล้ว
กินมาอีเถา
แค่ก็จะเปียกแล้วออกแต่ข้อบ่ได้วู้ลายรุ่นๆ
อีหยังคือสมหอนถ้าบอกสิเจ้าหอนอยู่ หอน
อืม
มาแต่กินดอกมันก็มาแล้วก็นอนเลย
กินข้าวค่อยมันมด
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยใครสิกินมาสุ
มาเด้อพี่น้องป้องปลายเบิดสุขุทุกคนเออทุกคนเอียงโพด
ตายมันอย่าตุแห้ง
แกงหน่อไม้กินตอนบ่ายพี่น้องบ่ได้กินตอนเที่ยง
อืมแซ่บ
พอดีเลยบ่แม่นกินข้าวเที่ยงกินข้าวบ่าย
ใครจะกินอีหลัดมันกินมาเลย ตามันอีกมันกินไปอีก
อย่ากินไรหลัดเบิ่งไข่ให้กว่าอันนี้
เรื่องเอาคือ
เบิ่ง
<laughs>
เลี้ยวเบิ่งชูนะกูว่าคือว่าพอชูนะพอนั่งกันข้านไป
จะน่า เป็นอื่น
มันเป็นอึ่งแล้ว เอาตัวไหนบ่ได้
มันพูดตาของเราแล้วไปตั้งไว้เป็นที่
เอาหลายอยู่ คือสิหลาย
พาแขกมากินแกงหน่อไม้ค่ะ
<laughs>
แขกกรุงเทพ
กินเลยนะ
เรากินอาหารบ้านฉันหน่อยสิ
ไม่เคยกินปลาแดกหรอบอก
ไม่เคยกินปลาร้า
ไม่กินก็ต้องจำเป็นนะคะแม่ฉันไม่มีหูสลามนะจ๊ะโอ้
อืม
<laughs>
มาเลยกินข้าวเจ้า
อยู่ฝาท่าประแดกมันรสแซ่บก็ดอก
สบายดีกินข้าวมันเด้ อ
ใครกินไม่ได้ก็ถ้าจะมาทงมาเที่ยวก็หิ้วมานะคะ
หิวอะไร
หิ้วหูสลามมาอืม
<laughs>
เธอสิหิวมาจากกรุงเทพ
เรากินได้อยู่จักว่าเราเคยกินอยู่บ่จัก
โอ้ยยังหอดเลย
เขาไม่กินแต่เนื้อจ้ะ
ใส่ว่าบัว
อืม
ไปงานดองก็ไม่กิน
เอาบ่วงมาจากอันไหน
กินต้มไข่กับตำหมักหุ่ง
กินตรงให้กับตะมือ
พ่อก็บ่ได้กินเลยเนาะ
มามาแล้วป่ะกินทางใด
เราก็กินอยู่บ่หลายปานใด
แล้วทำไมมันใส่ไปเก่ง
หน่อไม้
ชุมพอแวะหาเลย
หา แวะหาแต่ห้วยนะซุเราลัดมา
หามานำทางเลย
แม่นบอก
อืม
อ่ะ
ได้เฉย
ได้
แต่เราบ่เขา
เด้
หาเอาหม้องละหน่อยสองหน่อย
เดี๋ยวเรากินแล้วก็มา
ก็อ่านไม่เคยออกหมอ มาสิเจ้า
น้ำลายเด้
เอาเลยเจ้า
เอามาลาบุกินข้าวเบิ่งแน่
ของก็พากันกลับมาแต่งานดองทุกคน
ขังเดี๋ยวมันหยกโลก
<laughs> พอเขาปีนลงห้อย
เออ
นักอำลา
หัวบ่อันนั้น
อืม
กินเพราะมันคือตา
โอ้ย ดีอันนี้ก็
น้ำหนักแปดสิบโลพี่น้อง
แม่นบ่
บ่เกรงใจหมู่เลย
อะไรจะฮอดแปดสิบโลเสียเตรียมล่ะ
บอกเห็นแล้ว
โพดอะลี
ห้าสิบห้าแล้วเบาๆโอ้ยขนาดนี้เขาว่ากลัวห้าสิบห้า
กูว่าห้าสิบห้านะ
ขนาดกว่ายังห้าสิบแล้วมัน
หกสิบเจ็ดสิบแล้ว
หกสิบประมาณหกสิบกว่าเจ็ดสิบปุ่น
อืม
รู้หอดแล้วอำลา
ลีฮอด
เกรงใจตาสิ
เบิ่งกล้ามแล้วนี่กูวะกูว่ามันเฮาเฮ้ย <laughs>
มึงได้พี่น้องยางเฮงไหล
ก็บ้านฉันติดแอร์ฉันไม่เคยมานั่งแบบนี้
เนี่ย
อยากแอร์ฮ้อนนี่ล่ะ
เพิ่นได้แอร์ใหม่พี่น้อง
หูตะเว้นเข่าให้กังโป้งอยู่
บ่แม่นอันแล้วหัวหน้าติดใจเพราะมันคือเดี๋ยวแต่จริงบ่ได้เปิด
ขายยังบัตรไม่ผู้ขาย
นี่ก็กับน้ำไม่ไฟ
อืมค่ะค่ะ
มีแต่น้ำคายหาเงิน
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศฮ้อนๆอยู่เถียงนาเฮา
มันนะ
ไม่ลมพัดมาล่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อิหยังก็
นะ
ขายยังก็
พักมาเร็ว
พักอีหยัง
พักอีหยังหยัง จักบาทพักกันหยานะ
สิบบาทเหรอ
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
ฮะ
กำห้าบาท
แกงไหม หาพันสิบบาท
อืมเหาะที่บาทดอก
ปิ่นเป็นชูก็มีแต่น้ำใช่ชู
บ่ฮอดสิบบาท
บอกบ่ว่าแล้ว
พักขะหญ้า
หาบาทเอาไหม คุยแก้มาใหม่
เอาแม่อยู่สหบาทคุณฮะ
ให้มีบท
เด้ในพักทิบข้าวนะสิบบาท
คอยไปในกระตารถ
ในกระตารถนี่แม่
บท
นี่นี่นี่
ทำยัง
ใส่เบิดบ่ให้เรือเลยหมู
เพิ่นมาหา
ใช่ใช่
เป็นเลยหัว
โทรหาตะกร้อไม่ได้ไฟคุณ
เรือบอก
เอามาแต่ใส่ผักอันนี้
อันพัดลมดูดอากาศออกนะ
หัวขะยอง
อ้าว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 ขอบใจละกินหมูด้วยไปเฮ้ย
กินเป็นบ่
บ่เคยกินจักเทื่อ
เฮาก็บ่เคยกิน
บางคนเขาเจ้าก็เอิ้นผักน้ำเนาะบางคนเอิ้นผักขะยา
พัดลม
แกงใหม่เต็ม
มามาหอนหอนกินได้จังเมื่อนี่มา
พักนี้
ผักหญ้า
มาเหี่ยวหัวเทิงดอกมันจะชูมันเนี่ย
ผักอีหญ้า
ใครยากก็มาให้ลูกไผ่เอาตาย
ก็เอา
มันเหม็นเฮ้ยมันจะน้ำเฮ้ย
เขามัวเผาไผ่บ่
บ่แล้ว
กินกับ
ทำไมเราซีมอยู่
ยาก
บ้านนอกค่ะ
เป็นน้ำอย่าง
บ้านนอกกินน้ำค่ะ
โอ้ยจะให้สิเป็นลูกอ่ะเฮ้ย
มันกินดิบได้บ่
แม่งเออตัวแดงแดง
มันคือกินหึ่งรส
ทางไปในบ้านน้ำป่งได้ให้น้ำผักครัวนะเนี่ยขึ้นไปนะ
มันหกปากเลยเอ้ย
ปาก
โอ้ยปากนาอยู่
เอาผักอันนี้ก็กินเฉย
กินอยู่
เฮ้ยมันสมสม
มันจะออกสม
ถ้าไปคลองตะกี้นั้นป่งกับบ่ทัน
อันนี้อันใด
ในบ่อนชวนคลองนะ
ออกฮอดได้มันพริกจุ
ระวังกินแล้วชักงะเงิบมึงเด้อ
น้ำคือ
โอ้ยเขากินรสอันน้ำบอนอ่อนนะมองน้ำแข็งเขาก็บ่กิน
บ่เคยได้ยินจักเทื่อบ่เคยกินจักเทื่อ
เบิ่งปากมัน
ๆคันกล้วยกินเพราะว่าหญ้าคันคนกินเพราะว่าผัก
โอ้มันยังออกคิ้วๆหน่อยหนึ่งเนาะ
ผมหอม
คิ้วคือเหนียวมีแข้ง นี่เลย
แต่จริงน้ำมันอ่อน
ผักกระหยา
ๆโอ้ถึงอ่อนน้ำก่อน
คนบ่เคยกินกับ
เขาตัดเอามันน้
ผักอันนี้ก็เอามาขายเฉยเนาะ
แนวมันเนี่ย
ำ
ไปสิไปหาอยู่ใช่อ่ะมันบ่มี
มันบ่มีบ่
นะ
โอ้นั่นนั่นติ
เด็กเอาไม้มันมากล้ายังบ่ออกเฮ้ย
โอ้
มันคือหมากกระจายนี่
มันจะอยู่ทางคุณไหน
เขาเคยเห็นเราอยู่ในหัว
เด้ผักครัวนะป่งนะ ผักครัวนะป่งนะแค่น้องขึ้นวิทย์ครัวนะ
เรียกว่าธรรมดา
ไม่ได้ขายดีแต่มาชุมือนะเบิดยังหน่วยเดียวอีกแหละว่านี่ก็เมิด
เอาแต่มาเต็มโหลดมือนะ
อืม
เอาบ้านใหญ่กู
ถ้าแต่เอาแพงกวางโตเหรอ
มาใส่มันมันเนาะ
ไผต่อเป็นก็ได้เนาะ
อืมเรื่องมันขึ้นกับคนเลย
ว่าในเวียนเฮ็ดเฉยๆคือเวียนได้
ปาดแกงหน่อไม้สวดข้ามเลยทุกคน
อืมแซ่บขนาดแกง
กินอยู่บ่เนาะคือยังบ่ได้บุกอยู่
มันยังฮ้อน
แซ่บเลย
ยังอยู่คือเก่า
แม่น้องเมยก็อยู่เทียงเทิง
เอาเพิ่นขึ้นไปยัง
ก็ลงมาแล้ว
ไปแล้ว
เออเราไปแล้วเนาะ
มีเล่นไปแล้ว
แล้วจะเอาแก้วมาเดี๋ยวมา
เครื่อง
มันจะแกงข้าวมาแดง
แดง
แกะใส่ยังไข่แดงนะ
แกผักหวาน
จะไปพักเพราะว่าแกะไปเก็บแถว
หวานแบบผัก
ใบผักบัวอยู่ตู้
แบ่งมาให้ไอ้แสงอยู่
แบ่งแล้วจ้าคิดบ่ว่าดอกสามมื้อพวก
ใกล้ละสามมื้อมื้อแรงพร้อมเราเฮ็ด เอามื้อนี้เราก็กิน มื้อแรงเราก็กินอีก มื้ออื่นมาเราก็กินอีก
นั่นแหละจะบ่ยากหนึ่งเอาแต่เผาให้เราบ่
เรากินง่าย
เอาบ่ไข่เย็นผู้บ่าวซอนอนะ
<laughs> ว่าซะเนาะ
ผู้บ่าวซอย
มาน้ำเขา
แถมจนเบิดแต่ชุมเฮาเมานะ
มันเน่า
ไปลดราคาบ่
เออ
ร้อยห้าสิบนะเราให้เปิดรถเลย
ยังเหลือยังเหลือแต่ประกาศหน้า
สิเอาซื้อเบิดตัวใด
เรื่อยเลยตัวนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เบิด เบิดละห้าสิบบาทบ่สิเมื่อแถมมาให้อีก
ลดแลกแจกแถม
ขายแบบเรานี่จะได้กำไรคือรูป
แต่ขึ้นบ่แล้วก็
แน่
แต่ว่าแบบว่ามันเราไปเอาเครื่องอยู่ฝั่งพุ่นมันบ่ได้แพง
เรื่องได้แล้วสิบ่ได้เขาแห่งได้หลาย
มันคือของเฮาเนาะ
เดี๋ยวเรามาขายให้สามอย่างห้าสิบ
ฝากที่จะสามอย่าง
เราเอามาได้จ้ะแนวละสิบบาท กำไรเห็นเห็น เป็นตลาดสายถ่าทุกคน
เห็ดยังมาทันออกมาครับ
ยัง
คนยังมาทันแห้งเนาะ
มันต้อง
คนยังแห้ง
เด็ดแท้
แดดมันก็ออกใกล้แล้วแล้ว
เรื่อยเรื่อยอีกเด้
มาดึกช่วงนี้เถื่อ
บ่แม่น
อยากมาดึกช่วงไปเก็บนะ
พอเรามาวิทย์เพราะว่าเฮ็ดดอกประจักษ์
อยู่อยู่อย่าเพิ่งเมื่อเด้อคุณพี่
มาเก็บ
อยู่ไปหลอกเก็บเห็ดก่อนเดี๋ยวมันก็ออกเลยแหละ มันเอาลายมือ
มักเบิ่งคลิปเอิ้นซ่อนน่ะแหมอยู่บ้านบ่ค่อยมีเด้บ่มีบ่มีปลาบ่มีหยัง
อืม
มื้อนี้มีแขกทางฝั่งไทยเพิ่นมากินข้าวร่วมพี่น้อง
ส่งมาจากไทยนะคะมากินแกงแม่ซื้อมืออีแม่
<laughs>
ว่าไป
เป็นได้พี่น้องบ่ไทยกับลาว
เรากินได้อยู่
บ่งเห็ดเห็นแต่อย่าลืมแกะน้ำมันบ่ มันเอายังคือเห็ดปวกสิออก
ห่อนอันนี้เลย
แต่ว่าแดดแห้งอะไรเลยทุกคนเลย
หาก็เพื่อสิพ่อยากสิได้เก็บ
แดดห่อนเอ้า
มันหายาก คันเห็ดละโงกภายในเนาะ
เป็นระบบมันหาง่าย
เออมันเห็ดละโกกอยู่เลย
ไม่เห็น
บ้านหัวขยองเอาเลยได้เฮ็ดละงก
บ้านเขาเลยผ่านมาเลยเห็ดปวกก็ออกแล้วเลย คนเขาแห้งตั้งแต่หางบ่ตกจะเทื่อ เห็ดเพาะก็ออก
ห่อนห่อนพี่น้องเอ้ย
เอาคนเลย
ห่อนอะไรเลย
เขาเจ้าว่าพายุเขา
เขามันทั้งบ่ได้ตกห่อน
มันหนักบ่ทันฮอดเฮาบ่ทันฮอด คันฮอดกับปลายมันคือมื้อวานได้หึมภาพมึมภาพมึมภาพจักไปทางไหนเบิด
อยู่บ้านนะบ่มี
อืออยู่บ้านเฮาบ่มี
น้ำอ่าง
อยู่สวรรค์น่ะก็บ่มีลงมาอยู่ในน้องดอกเทียนนี่นะกับนี่ละหาน้ำ
อืออยู่ละหาน้ำน่ะตก อยู่บนบงไผ่น่ะ
ละหาน้ำนะแม่
เฮ็ดบังไฟ
ขอฝนไฟขอผ่าขอฝน
แต่ว่าแถวเฮาน่ะผ้าเหลื่อมจนเห็นแผ่นดินก็ยังบ่ตก จนบ่มีบ่อนอยู่ให้ผ้าเหลื่อมเมื่อวาน
วัน
มาแล้วมามาแจดมาแล้วเดียวหนึง
ตอนนี้ตอน
ตอนมันมืดเออตอนมันมืดมันน่ะเลย
ทั้งนั้น
เอาอยู่พุ่นนะมันแดดอยู่บนมือเลยจนค่ำจนสี่ห้าโมงแรง
ข้าวออกมา
จนทำมาลองหอนน้องเพียนเนาะอีบ่อนฝนตกพี่จังได้บดจะได้คือ
ลืมไปว่าของเขาเนี่ยมันขึ้นโฆษณา
มันลงไปบ้านผัด
เพราะว่า
บ่มีหอดผล
ไม่มีโฆษณา
ชาวรัฐว่าให้ลงไปหื้อเครื่อง
มาเล่นต่อเนื่องกันเลย
ลงไปอันนี้คนแห่งวงมีจักเม็ด
บัดลงไปให้ผมขี่ก็ฮอดง่ายๆกุ้มๆอยู่ลงไปพุ่นนะ
อย่างแต่พุ่นน้ำเกลือเพิ่นน่ะ
เออ
ฮอดจะเฮือนพญาพงนี่คน
พ้นน่ะตกในเดียวหนึง แต่ว่าอยู่บนบงไผ่เมื่อวานนี่แห้งเติบ
แห้งอะไร
วงเขาก็สิย่านอยู่แล้วเนาะย่านบ่ได้กลาง
อืมมุงลุงเขาลูกมุงอันมุงอันนะครับ
ที่ตกเนาะทั้งลมทั้งน้ำมา
เออ
เขามุงหลัง
แล้วก็ยึดจุดดี
อืมเน่าอะไรอยู่
มุงหลังกับขั้นพ้นตกมันก็บ่มีคนเขาอยู่ดี
พอดีแซ่บ ตึงๆ
ไข่มันเป็นไข่ย่างห้างเลยไข่
กินข้าวแล้วก็สิพากันเมื่อหาเปิดร้านทุกคน
ไข่เขาไข่ผมมีตัวผู้
อะไรพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็คือสิพากไว้ซ้ำนี้พี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้อง ไปแล้วพอกันคลิปหน้า สบายดี
ไปเป็นมือกล้องอาจจะไข่จะข้องให้เรากินหน่อยนะ
แน่มากว่า
เดี๋ยวเมื่อเปิดห่านต่ออีกทุกคน
คือบุกินแกงหน่อไม้
จะย่างไปบ่ จะมาขี่รถมา
ขี่รถทางบ่มีแห้งย่าง โอ้ยอยู่ซ้ำนี่ก็คิดฮอดกัน <laughs> บ่เอาว่าเลย
หิวเขา
เขาไม่ประมาณเอ้ย